อาบางเขาหิวไหม
ไม่หิวไม่บ่น ชอบน้ำมะขามมากเลย โอ้โหกินน้ำมะขามน่าดูเลยบัง
น้ำซุปด้วย
นี่ก็ชอบ นี่ก็ชอบน้ำมะขาม
ก็ถามสูตรริโก้เขาให้ไปแล้วจะไปทำบ้าน
กินกินแล้วกินอีกนั่นแหละ น้ำมะขามเขาอะ
ลองดู
อย่าว่าน้ำมะขามบ้านกูจะหมดแซ่บคือศรีสะเกษ
ยายจะออกใจจะสอนดูยายทำก่อนนะ อีกไป ออกไปก่อนสวยสิทางตา มันสิทางตามันสิขวางมันสิเรื่องเมื่อกี้มันงงนี่มันสิงายเข้าใจป่ะ อะไร เอาตัวนี้อะไรที่กันห่อของมัน ห่อมันแบบเอาตัวนี้ใส่เด้อ เข้าใจบ่ ไงลงสิเห็นบ่ ไงลงก็ดึงที่
ถูกต้องไหมคุณแม่ เขาวางเท้าถูกต้องไหม
ออก ว่างใหม่ไว้ออกมา
ไปดูใกล้ๆ
นี่มานี่หงาย
ครูก็อย่าเพิ่งละหน้าที่ล่ะ
สี่หงายดึงลง
ถ้าอาจารย์ก็อย่าเพิ่งละหน้าสิ
ต้องไพ่ดอกเพราะว่าสานี่มันสิได้ โดนยังไพ่เทีนึงเข้าใจบ่ ปัดลูกเดียวที่หาเสร็จแล้วก็ไพ่ หงาย สานี่เขาบอกใส่ไพ่โดนยังไพ่เทีนึง ว่าเขาสิเฮ็ด หงายบ่
เข้าคอร์สด้วยนะเนี่ยเขาเข้าคอร์สด้วย เขาเข้าคอร์สด้วย
เนี่ย เอาคอร์สด้วย
เนี่ยชอบน้ำมะขามด้วยไงชอบน้ำมะขาม
โอ้
เราก็เข้ากับพ่อเหรอ
เข้าก็ผู้ชายก็เข้าเด็กผู้ชายก็เข้า
โอ้
เข้าทั้งสองคนน่ะเขาเข้าทั้งสองคน
พี่เขาเหรอน่ะ
ไม่ใช่หรอมั้ง เขาเป็นเพื่อนนักเรียนเนาะ
พูดไทยได้เยอะนะ
โอ้พูดไทยได้เยอะแล้ว
ความลงเอาแม่
นี่ก็พูดไทยได้เยอะ
อืม
เขา เดี๋ยวเอาออกก่อนจะเอาออกก็มันฟาดแบบนี้ ออกมาหงายแบบ
คนที่อยู่นานคนนั้นมา
หงาย
เป็นปีนะแม่
นี่เขาอยู่อีก5 เดือนเนี่ย5 เดือน
หงายคืนแล้วหงายไป
คนที่สานตะกร้าไปไหนแล้วไม่รู้
อยู่อีก5 เดือน
อยู่เป็นปีนะเนี่ย
อันนี้ หงายขึ้น
อยู่ปีหนึ่ง
หงาย
แต่1 ปีไม่นาน
แม่นเขา
1 ปี
เลย
ไม่นานเลยปีหนึ่งไม่นานเลย
ไม่ใช่
สั้นๆเวลา
สั้นๆ short time short time
yeah เวลาไปเร็วๆ
เร็ว
เอ๊ะแล้วยังอยู่อีกกี่เดือนน่ะ
เดี๋ยว
อะไรนะ
ยังอยู่กี่เดือนจะถึงปี
ยังอยู่อีกกี่เดือน
อีก
ๆวัด
yeah อีก6 5 6 เดือน
5-6 เดือน
โอ้ย
6 เดือนก็กระเดี๋ยวเดียว
เดี๋ยว
เข้าพรรษาพอดี
แป๊บเดียวเนาะ
อืม
เกือบปีใหม่
อืม
เอ่อ อะไรนะ
Nearly New Year, New Year.
เก็บถึงปีใหม่
เออ
Nearly New Year, next year, nearly next year.
เอาไปดีๆด้วยว่าแบบนี้
อืม
ถ้าเข้าพรรษา
สิงหาคมสิงหาคม
สิงหาคม August
อืมใช่
August เขาสิงหาเขากลับสิงหา
วันแม่พอดี
August
วันแม่พอดีสิงหาวันแม่วันพระราชินีเกิด อะไรใหญ่นี่นะ
อยู่ตรงช่วงศาลาใหญ่
หมดแล้ว
หมดแล้วก็เอาต่ออยู่ที่ตะกร้านะ
ไปนอนพระประแดงเลยเดี๋ยวเขาก็มาจุดให้
นั่นแหละ
ใคร
นั่นแหละทำไปทำมามันก็ทำ
ใครก็ไปนอน
ไม่ยากอันนั้นอ่ะ
นี่จะอะไรแบบนี้
ใช่เอาดึงเข้าไปเออดึง ปัดเข้า อย่างนี้เออเหยียบ รัดไว้
อันนี้สารอะไรเหรอครับ
ตะกร้า
ตะกร้าใส่อะไรเหรอ
ใส่อะไรก็ได้
ไม่ใช่อะไรกระติบข้าวเหนียวอะไรนะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
บอ
อันนี้อย่างลูกกลมไง
อ่า
เอาต่อ เดี๋ยวจะแจกช่วย
เนี่ย
โอ๊ยโอ๊ย
ดึงไปเลยแม่
ว่าอันนี้ออก
เอาขึ้นไปหัน
เอาลูกใหม่มันอย่าง
เอาตามเข้าไปลูก โอ้นี่ล้างน้ำยังดีมุ่นอีกเลยสิ
เอาลูกไม่โตมัน
ไอ้แนวเฮ็ดได้อยู่นี่พอเอ้ย
เออ
นั่งเล่นไปผู้เฒ่าเนาะ จักเสียไปแบกไปหามหยังมันก็ไปบ่ได้
เออ
เฮ็ดทำเฮ็ดได้นี่ล่ะพ่อเอ้ย เออฟาดเข้าไปลูก พาลูกพาหลานเล่นเฮียนหน่อยไป ไป270หมวดนี่แม่270หน่วย270
เป็นเงินหลายหมื่นอยู่นะ พัน
หน่วยละ50 บาท หน่วยละ50 บาทหน่วยหน่อย30ขายขาดทุน ให้เฮาไปเฮาก็หน่วยละ100พุ่นล่ะเนาะ
อืม
ได้บ่ล่ะเออเฮ็ดไป
กำไรบุญนะ
จ้า
เอากำไรบุญ
เออเฮ็ดจังซี่ล่ะพ่อเอ้ยบ่ได้หยังดอก
อืม
เฮ็ดเอาชาติหน้าพุ่นล่ะพ่อเฮ็ดให้เพิ่นเสียสละคือพ่อท่านว่านี่ล่ะ
ใช่ใช่เราเอากำไรบุญ
จ้า เสียสละไป เฮ็ดไป เล่นไปเข้าซ้ำพ่อมืดไปจังซี่ล่ะ สวดมนต์ไหว้ภาวนาพาสวดมนต์
มันขาดเลยแม่
ต่อมันหมดไหมพ่อ
อ๋อหมดหมดนิดเอามาต่อของใหม่เด้อ
มันหมดอยู่สวย อยู่สวยแล้วก็เลยต่อ
อ๋อ
เอาไม้ไม้ใส่
เออแล้วเขาก็ไปย้อมสี แล้วก็ตัดเสื้ออย่างที่พ่อใส่เลย
เออ อ๋อ
ตัดเสื้อแล้วก็ใส่
อันนี้คือเป็นผ้าแผ่นผ้าพื้นไง
ขอบคุณมากนะคะ
แม่ทองอินปีนี้เท่าไหร่แล้วแม่ทองอิน
83แล้วพ่อ
83 She is
แม่เกิดก่อนพ่อท่านบ่
83 years old.
แม่
อืม
83.
แม่ทองอินเกิดก่อนพ่อท่านบ่
Name ทองอิน
เกิดปี ว่า
Her name ทองอิน 83.
เกิดปีวอกก็อยู่สุขบ่ได้ดอกวอก
อืม
เขามาหาหยังก็เป็นนั่งนี่มันหากระตาก็เป็น หากระตาก็เป็น นั่งคนกลับบ้านนั่น บ่ได้หยังหรอกนั่งว่าเมียบ้านว่าเฮ็ดบ่เป็นแล้วก็ คนบ่ลืมคน นู่นมันอะไร ทำไมเหนื่อยเลย มันบ่อยู่มันบ่ลืมมันไห้มันคือฮอดบ้าน
มันบ่รู้มันไห้
มันคิดถึงบ้าน
มันคิดถึงบ้านมันบ่มันบ่รู้
โอ้ ผู้หญิงคนนั้นน่ะเหรอ
เออผู้หญิงคนนั้น
พ่อเห็นไปสารกระตากกับพ่อสวัย
เออตะกี้ไปสารอยู่ แต่ได้นี่
สามนี่เราป้อนก็เป็นเฮ็ดหยังก็เป็น
ป้อนก็เป็นตัว
นี่คือคนไทย
คนไทย
ทำเอา โอ้เบิ่งให้ขอบายแน่เด้อล่ะ
ขอจับจะไม่ว่าขอบายได้
ขอ <laughs> ขอกระหลงสาว
เฮาก็เคยแล้วแต่ขอบายไว้บ้านเฮา
She asked your hair.
โอ้
มันเป็นยังไงแม่มันแข็งหรือมันอ่อน
บัดเวลาสาหัวนี่ล่ะ
ให้พ่อนี่เป็นผู้เป็นอันใกล้ให้
แม่เพิ่นสระบ่
สระไหม
สักได้เลยอาบน้ำได้เลยว่ายน้ำได้เลย
ว่ายน้ำได้เลย มันไม่ออกบ่ขันปล่อยมันไว้
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้
ทัดเลย
โอ้สางสิเลย
ใช้จังซี่เลย
สระแล้วมันก็เป็นเกลียวอยู่
มันเป็นเจียวอยู่
มันเป็นเกลียว
เขาเป็นย่องของเขาเนาะ
แม่ขอหมัดเบิ่งได้เด้อล่ะ
มีคนซอยค่ะว่ะ เดี๋ยวย่ายมันขาดเสร็จเลยข้างย่าย
โทษเด้อล่ะเด้อ
ยายบ่เคยเห็น
ยายบ่เคยเห็นยายบายแน่
ขอจับมั่ง
ขอจับมาก
โอ้ยมันก็หลงสาวมาพูดเขาก็ได้
แม่ทองอินมันนิ่มไหม
บ่แข็งแม่ แข็งแข็ง เออแข็งแข็งคัก
แข็ง มันไม่นิ่ม มันไม่สาดูมันก็สินิ่มตัว
มันไม่ แข็ง
มันบ่ใครสามันก็แข็งแหละ
เก็บหัวไว้ไหน
เป็นตากล้องให้ดีแค่เนาะ
เนี่ย
โอ้ยทำไมเห็น
ตากล้องไม่ได้หรอก นี่คราวนี้ถ่ายวิดีโอนะ ถ่ายเป็นวิดีโอนะนี่
ใช่เป็นตากล้องให้เขา แบบว่า ได้สัมผัส เขา มีคนมาหายังหมอนอยู่นี่นะพ่ออ่ะ
ครับครับขอบคุณมาก เดี๋ยวผมยังไม่ได้ไปเอาไอ้ นั่นเลย เดี๋ยวผมกะว่าไปกินแล้วค่อยเอามา ไอ้ชุดสปา
120มั้งเมื่อก่อนเนี่ย
สารเป็นแบบว่า
เมื่อก่อน100แต่ไอ้โก้เห็นบอกว่า100ไงแต่ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะ
อ๋อเดี๋ยวนี้เหลืออย่างเหรอคะเห็นที่แล้วมัน 120
เป็นแล้วเอาตามมาเลย
ไอ้โก้จำผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ
ให้เราเฮ็ดเด้อ
ตาม
เออแล้วตำไก่สิได้พอปงเหรอเลย ไก่สิได้พอปงแล้ว
ตามตามตามเอามาตามซูมือ
พอไป
ย่ายตัดให้เป็นเมียบ้านงามงาม
ตัดสายโปด เจ็ด
บ่พอ
มาถึง แมนบอได้มาเห็น
โอ้มาหา
ได้ลูกศิษย์นะได้ลูกศิษย์นะลูกศิษย์
ค่ะได้ลูกศิษย์แล้วพ่อ
ได้ลูกศิษย์แล้ว
นอนลงเลยนอนหลับหลับลงนอนลงเอ็น
ไปอยากนอนหัวนอนบ่
เขาสิออกอากาศเด้อทำเห็นว่า